ซูเลียนบ่อวิน จังหวัดชลบุรียินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะคะ วิ่งมาถนน 331 นะคะ แล้วก็เจอโรบินสันข้ามมานะคะ ก็จะเป็นโต้รุ่งทะเลทองค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ จะมีธนาคารกรุงเทพอยู่ด้านหน้าแล้วก็เลี้ยวเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเห็นซูเลียนบ่อวินนะคะจะเปิดบริการให้ลูกค้า walk in เข้ามาซื้อตั้งแต่เวลา 9 โมงจนถึง 19 นาฬิกาหรือ 1 ทุ่มนะคะ เข้าไปด้านในกันดีกว่านี่เลยค่ะ สไตล์มินิมอลผสมกับ loft modern เบาๆนะคะ มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ คนไหนที่เข้ามาซื้อสินค้านะคะ ต้องการที่จะเขียนนะคะว่าต้องการอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นจุดให้ลูกค้าสามารถเขียนแล้วก็ซื้อสินค้าได้นะคะ ก็จะมีชุดนะคะ สามารถที่จะสมัครสมาชิกนะคะ ให้บริการแล้วก็ จุดนี้นะคะ ลูกค้าก็มายื่นให้กับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะคอยต้อนรับแล้วก็บริการทุกท่านนะคะ ค่ะ แล้วก็ส่วนในโซนที่คนไหนนะคะ เป็นตัวแทนขายแล้วต้องการที่จะแนะนำ recruit หรือสปอนเซอร์นะคะ ให้คนมาร่วมทำธุรกิจเพื่อสร้างรายได้นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่จะให้ทุกคนได้นั่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนั่งคุยธุรกิจนะคะ หรือมานั่งจิบกาแฟ มานั่งเช็คอินได้นะคะ มุมนี้ก็จะสามารถถ่ายรูปได้แล้วก็มานั่งนะคะ เช็คอินฟรี Wi-Fi นะคะ มุมนี้บอกเลยว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ คนมานั่งกันเยอะมากๆเลยนะคะซูเลียนบ่อวินค่ะ ฟรี Wi-Fi นะคะ ก็จะเป็นสินค้านะคะต่างๆของทางแบรนด์นะคะ สินค้าก็จะมีประมาณ 140 รายการนะคะ แล้วก็สามารถหยิบจับได้นะคะ คนไหนที่ต้องการที่จะมาไลฟ์สดนะคะ เพื่อที่จะแนะนำเรื่องของสินค้านะคะ ตัวแทนจำหน่ายก็มาใช้หยิบจับไปไลฟ์สดได้หรือแนะนำลูกค้าที่เข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับอาหารเสริมนะคะ เป็นสินค้าหมวดสุขภาพนะคะ แล้วก็เชลฟ์ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคนะคะ หรือสินค้าจำเป็นใช้นั่นเองนะคะคนก็จะเห็นว่าอ๋อนี่เลยนะคะยาสีฟันสมายออนขายดีมากในหมวดสมายออนนะคะ น้ำยาล้างรถผสมแว็กก็มีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ในหมวดสินค้าจำเป็นใช้เห็นไหมคะ สวยมากๆนี่เลย ก็จะมาเจอ CEO ของทางแบรนด์นะคะถ่ายรูปกับท่าน CEO ดร.ปิยวัฒน์ จุลจักรวงศาได้นะคะ คนไหนนะคะเข้ามาแล้วนะคะ ก็สั่งซื้อสินค้านะคะ กับพนักงานฝ่ายขายได้เลยนะคะมีบิลให้ลูกค้าทุกคนที่มีรหัสสมาชิกนะคะ หรือคนไหนไม่มีรหัสสมาชิกนะคะ แล้วมีคนแนะนำมา ก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะคะ เพื่อที่จะได้รับราคาส่วนลดนะคะ นี่ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะได้คะแนนเพื่อรับเงินคืนด้วยเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือ สิ่งที่จะได้รับเป็นสิทธิประโยชน์ของลูกค้าทุกคนเลยนะคะ มั่นใจได้เลยว่ามาช้อปปิ้งมาซื้อสินค้าที่ซูเลียนบ่อวินคุณก็จะได้รับคะแนนนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นจุดได้รับสินค้าพร้อมกับบิลนี่คือเป็นบิลที่ลูกค้าทุกคนที่มีรหัสสมาชิกจะได้รับนะคะ อันนี้เป็นสิทธิประโยชน์ของลูกค้าที่จะได้รับส่วนลด และที่สำคัญจะมีคะแนนนะคะ เพื่อที่จะรับเงินปันผลคืนในการซื้อสินค้านะคะ เมื่อครบ 150 คะแนนนะคะ ทุกๆ 15 วันลูกค้าก็สิทธิ์ได้รับเงินปันผลจากแบรนด์ไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าสั่งพัสดุทางช่องทางออนไลน์ ก็มีบริการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทย หรืออยู่ต่างประเทศเราก็จัดส่งนะคะ จัดส่งทันทีเลยหลังจากที่สั่งซื้อสินค้ากับทางเรานะคะ เรามีระบบ dropship ที่รองรับลูกค้าทันทีนะคะ สามารถทราบค่าส่งได้ทันทีเลยนะคะ นี่คือเป็นระบบ dropship ที่ทางเรานะคะจะบริการให้กับลูกค้าภายใน 1-2 วันก็จะส่งถึงหน้าบ้านของท่านเลยในเขตชลบุรีหรือใกล้เคียงจังหวัดชลบุรีหรือภาคตะวันออกภาคตะวันตกนะคะ ในโซนกรุงเทพแต่ถ้าเป็นโซนภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานนะคะ ใช้เวลา 2-3 วันนะคะ ท่านก็จะได้รับสินค้าจากทางสาขาของเราส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ก็ยินดีให้บริการทุกท่านไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ walk in เข้ามาในร้านนะคะ ที่สาขาซูเลียนบ่อวินจังหวัดชลบุรีนะคะ หรือลูกค้าที่ต้องการให้บริการส่งพัสดุทางช่องทางออนไลน์ไปถึงหน้าบ้านท่านนะคะ และที่สำคัญลูกค้าต่างประเทศนะคะ เราก็สามารถจะส่งให้ได้ตามค่าส่งทั่วไปเลยนะคะ สามารถ inbox เข้ามาได้ที่ลิงก์นี้ได้เลยนะคะค่ะขอบคุณมากๆสำหรับลูกค้าทุกคนที่เข้ามาใช้บริการซูเลียนบ่อวินจังหวัดชลบุรีนะคะ และหวังว่าลูกค้าทุกคนจะประทับใจในการบริการของเรานะคะสายลมตั้งใจที่อยากจะบริการให้กับลูกค้าทุกคนนั่นก็คือความซื่อสัตย์ให้กับลูกค้าและตัวแทนจำหน่ายนะคะ นี่คือสิ่งที่สำคัญสายลมเองแล้วก็ทางทีมแล้วก็ฝ่ายขายนะคะ ที่ช่วยกันดูแลที่นี่เนี่ยเล็งเห็นในเรื่องของความซื่อสัตย์มากๆเลย แล้วก็การบริการทุกระดับประทับใจบอกได้เลยนะคะ และพร้อมที่จะสนับสนุนลูกค้าตัวแทนทุกคนนะคะ ไม่ว่าทุกท่านอยากที่จะมีรายได้เสริมหรือรายได้หลักนะคะ เราก็มีระบบ training ให้ลูกค้าได้ทำธุรกิจนะคะ ในยุคออนไลน์บอกได้เลยว่ามือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำให้ท่านสร้างรายได้ทุกๆที่ที่ท่านอยากที่จะมีรายได้เข้ากระเป๋านะคะ
Wow!
เพราะว่าทางสายลมเองเนี่ยก็จะมีระบบ training ให้ตัวแทนทุกคนนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการแล้วก็ทุกๆคนเลยที่ต้องการที่จะทำธุรกิจซูเลียนนะคะ ได้มีเทคนิคในการทำออนไลน์ยังไงนะคะ ขายออนไลน์ยังไง ให้สามารถที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจซูเลียนได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงสนใจนะคะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาในลิงก์นี้เลยนะคะ เข้ามาทั้งใน Line Inbox หรือช่องทางต่างๆในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น IG หรือ TikTok นะคะ พวกเรายินดีที่จะสนับสนุนเพื่อให้ทุกคนนะคะ ได้ใช้สินค้าดีๆ และสนับสนุนให้ทุกคนสร้างรายได้นะคะ จงเปิดใจและเปลี่ยนความคิดเพื่อเปิดโอกาสให้ชีวิตได้พบจุดเริ่มต้นและความสำเร็จที่ยั่งยืน